กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน อย่าลืมอุดหนุนนะครับ ร้านค้านายอดิเทพธานี สาวเซเว่นสกลนครรู้จักดี อย่ามั่วครับอย่ามั่ว
บอลล็อกสกัดร่างมาได้ เดี๋ยวพี่แม่งครับ ซิตี้ แล็กซิ่งอ่านั่นละโหลดมาได้แค่นั้นแหละอยับมั่วครับ มาดูร่างเลย ลอตเตอรี่อะไรวะ หาเงินไปหน่อย เตรียมขับรถแล้วครับนี่มาตัวนี้เดียวแล้ว ไล่มาเป็นหน่อยครับ สี่สี่ ห้าเราแตกว่ากันกว่า อย่ามั่วครับ มาเตรียมที่กูได้มาอย่าดีละได้มาดู ดูดีนะครับ
ยาฮู
ได้ชีวิตเศษสวะด้วยขี้กากขี้เกลือน
ยาฮู ยาฮู
ที่เล่นเก่งสักไหนมันว่า
ยาฮู
โอ้ยเก่งว่าเก่งกันแล้วมึงไหนวะ ฮะ จักเบาอียังก็จะว่าเออ แม่งเอ้ย ฮึม ฮึม ว่าแล้วขวางทางกูว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วขวางทางกูมึงบอกขวางทางกูมึงบอกขวางทางกู ว่าแล้ว ตามมาเลยบ้านรักสองคุ้ยเลยอ่ะละ มึงบอกขวางทางกู มึงบอกมึงบอก มึงบอกมึงบอกเอามาแล้วแผ่นแฮร์รี่เออมึง มึงบอกแผ่นแฮร์รี่เออมึง มึงสิซ้ำไหนแผ่นแฮร์รี่เออมึงบอกแล้ว
มึงอย่ามั่วกูบอกถือปืนกูได้มึง
มึงสิซ้ำไหนแผ่นแฮร์รี่เออมึง
ถือปืนกูได้มึงอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะเดี๋ยวสไนเปอร์
มิดป่ะ
จะว่าสไนเปอร์กู
ถึงไหน อย่ามั่วครับ มึงบ้ามึงบ้า ตอนนี้ครับสองนาที เบรก ดินซ้ายมึงขวดแมงของทางกู มึงบ้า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  มึงบ้ามึงบ้าว่าแล้ว มึงบ้าขวางทางกูไงบางง่ายวะ สนามแข่งกูมาแลนขวดคว้าขวดแมงอย่าง เรียบร้อย นะ
อย่าลืมนะครับเด้อ
อย่ามัวนะครับนะ อย่ามัวนะครับนะบางทีนะครับนะ บางทีนะครับนะอย่ามัวครับ